โอเคครับวันนี้ เราก็จะมาเล่นเกมเนี่ยใน Fantasy Maiden's Odd Hideout ในเรื่องของ Ber นะครับ ต่อจากเรื่องของแองจี้กันเลยนะครับ มา นั่นก็วันนี้อาจจะได้ยินเสียงอะไรดังๆนิดหน่อยครับ มันเป็นวันลอยกระทงนะครับ เสียงประทัด เยอะ ที่เชียงใหม่ก็ วันนี้ยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ก็ดีดีครับผมไม่ได้เล่นมันผมถามว่าไม่ไปลอยกระทงไม่ครับไม่ คือไม่ใช่ขี้เกียจอะไม่มีคนลอยด้วยก็ ผมไม่อยากเองนะครับ อยากจะอยู่บ้านมากกว่านะ แล้วก็ไม่อยากเล่นประทัดด้วย ขี้เกียจไม่ค่อยชอบเสียงดังเท่าไหร่ นะโอเคนะก็ไปเลยอย่าบ่นเลย อุ้ยแป๊บหนึ่งลืมอะไรบางอย่าง โอเคครับมาเลย ตลอดมาฉัน ได้อยู่คนเดียวก่อนที่จะมารู้จักทุกๆคน ฉันก็ได้จะซ่อนอะไรเนี่ย ฉันก็ ยังไงดีตรงนี้ ตรงนี้ยังไงดีซ่อนเหรอฉัน อ๋อซ่อนอยู่แต่ภายหลัง ฉันไม่สามารถ แบบ ก้าวเดินต่อไปได้ เพราะว่า มันเป็นความฝัน นะ โอเค นี่ก็ <coughs> นี่ก็คือมหัศจรรย์ทั้งหมดไม่สบายด้วย <laughs> เจ็บคอ เสียงดังตะโกน <coughs> ก็เลยเจ็บคอไม่สบาย ฉันแต่งมันขึ้นมาทั้งหมดเองละ เรื่องนั้น ฉัน <coughs> เคยเป็นแวมไพร์หรือ อะไร สิ่งต่างๆหนึ่ง คนเทียเอ็นเช่ โอเคครับ ใครอีกแล้วเนี่ย ใช่แล้วเซนเทียไง เพื่อนของฉัน นั่นนั่นนั่นมันบึ้งบังบึ้งบังกันแล้วนั่น เพื่อนที่มีค่าที่ ฉันรักเขาจริงๆที่เขารักฉันจริงๆ ทำไม คนโกหกล่ะ ใช่หรือเปล่าว่าอะไรใช่แล้วแหละโกหก ทำไมล่ะ อย่างไรครับ ตามฉันก็จำไม่ค่อยได้ วันหนึ่งฉันจำอะไรไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าบางคน พาฉันมาที่ห้องที่บ้านนี้ เออ ใช่แล้วเซนเทีย อะไรเนี่ยแป๊บนึง เซนเทียบาดเจ็บแล้วก็มีเลือดออกมาจากแขน และทำและไงต่อล่ะ และ พวกเราก็ พวกเราทั้งสองก็ อะไรเนี่ยทอล์กอโลน พูด พูดโดดเดี่ยวอะไรเนี่ย อ๋อพูดด้วยกันอย่างโดดเดี่ยว พูดเกี่ยวกับแม่มด ฉันรู้สึกเลยว่าอะไรเนี่ย บางอย่างมีบางอย่างแตกต่างไปจากเซทีเอ้ายังอ่านไม่จบเลย แค่อะไรนะไม่ได้กดเลยนะหรือว่ามือไปกดโดนวะไม่รู้ดิ อะไรเนี่ย อืม <coughs> เลือดเย็นฉันรู้สึกกระหาย เพราะว่าเลือด ที่ไหลออกมาจากแขนเด็กผู้หญิงนั้น มันดูน่าอร่อย และเมื่อฉัน มามันอะไรเนี่ย ก็เป็นอย่างนั้นเหรออืมอืม อืมมันดูเหมือนอะไรเนี่ย อ๋อสตรอเบอรี่พายพายสตรอเบอรี่เออ มันดูเหมือนพายสตรอเบอรี่ใช่แล้ว ฉันต้องการกิน มันหวาน แล้วก็เด็กผู้หญิงชอบมากเลย โอ้กลายเป็นขนมหวานอ๋อ อ๋อ เองจี้เห็นอ๋อเองจี้หิวเองจี้เลยเห็นบ้านเป็นขนมหวานอ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง อืม โอ้มันเป็นบ้านที่ยอดเยี่ยมเลย ที่เนี่ย อืมใช่แล้วที่เนี่ย ที่เนี่ยแหละ แต่ก่อนหน้านั้น <coughs> มันมหัศจรรย์มากเลย ก็แค่มหัศจรรย์ ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่ความจริง ที่ฉันเคยฆ่าผู้หญิงหรือ อะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดนั่น มันก็แค่อะไรออดออดแปลว่าอะไรออดออด อะไรเนี่ยแปลกอะไรเนี่ยอ๋อเป็น สิ่งมหัศจรรย์ที่แปลกเหรอ เรื่องแปลกๆมันแค่เรื่องมั่วๆซั่วๆประหลาดอย่างเงี้ยเหรอ และแองจี้ดังนั้นแล้วแองจี้ อะไรเนี่ย ไม่ต้องการ อะไรเนี่ย ที่จะร้องไห้หรือ อะไร ก็แล้วแต่ Ber เฮ้ยเอ็งจี้ ฉันว่ามันเป็นเวลาที่นานแล้วนะแต่ว่า Ber ฮะอะไร เออเออ ฉันต้องการ ที่จะแข็งแกร่ง จุด และดังนั้นแล้ว ฉันอะไรเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่ง อ๋อฉันอะไรเนี่ยฉันอ๋อจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว เมื่อถึงงั้นถ้าฉัน สลบอีก ก็ ฉันก็จะตื่นด้วยตัวเองเพราะว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉัน อ๋อเธอก็อย่าอ๋อฉันจะไม่รบกวนเธอแล้วเองจี้ ฉันต้องการที่จะอะไรเนี่ย อ๋อฉันไม่อยากจะอ่อนแอไปมากกว่านี้แล้วดังนั้นแล้วฉันจึงต้องแข็งแกร่งขึ้น หืมเองจี้ นะ ฉันจะเติบโต อ๋อฉันจะสูงขึ้นเหรอ อีกแล้วก็พลัง อ๋อ อะไรอ๋อจะเติบโตขึ้น ก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง เยือกเย็น แล้วก็แบบ เตรียมไปด้วยแบบนักล่าที่แข็งแกร่งเหรอไม่รู้เลยแป๊บนึงขอดูก่อนไม่แน่ใจ นะ เออ เออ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  ผู้ใหญ่อ๋อเป็นนักล่าที่ เป็นผู้ใหญ่ เป็นอ๋อต้องการแบบอ๋อโอเคนั่นแหละนักล่าที่แบบเต็มแข็งแกร่งเข้าใจแล้ว นะ แต่ว่าเขาก็ อะไรเนี่ยโอ้ แต่ว่าเขาไม่มีอะไรเนี่ย สิ่งที่มุ่งมั่นเขาไม่มีเลยทั้งหมดนั่น Ber ไม่มี อ๋อเธอ Ber ไม่ <coughs> Ber ไม่สามารถที่จะกลายเป็นคนแข็งแกร่งได้ เพราะว่า มันอะไร มันง่ายอ๋อมันจะง่ายได้ถ้าเขาอ๋อมันจะ ง่ายกว่านี้ถ้า เขาได้รับความช่วยเหลือ ถ้าเขาให้ฉันช่วยเหลือ เพราะว่า นั่น อันเนี้ย <coughs> ฉันเนี่ยฉันได้แต่อะไรเนี่ย left behind นี่มันแปลว่าอะไรเนี่ยผมไม่รู้อะ left behind หลังอะไรเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ไม่รู้ดิ left behind แปลตรงตัวมันก็แปลกๆเนาะฉันอะไรเนี่ยฉันต้องการอะไรฉัน อะไรเนี่ยออกจากการซ่อนอะไรทั้งหมดด้วยตัวฉันเลยก็ไม่รู้นะไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้ <laughs> แปลตรงตัวมันก็ ยังไงยังไงอยู่ อืมอืมเสียงออด อืม อืม ตึงตึง เปิดม่านอีกครั้ง โอเค อ่า เรื่องจริง โอเคไม่ได้เจอกันเลยนะนานเลยนะทุกๆคนยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง <coughs> โอ้โหนานจริงๆเลยที่ไม่ได้พบกัน อืม อ่า how get this เออ โอ้ อ๋อมัน เป็นเลิกงามงานดีเลยไม่ใช่หรอ มันเป็นเลิกงามยามดีเลยไม่ใช่เหรอที่พวกเราได้เจอกันอีกครั้ง ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่รู้จะพูดเป็นไงดีก็เลยไม่ก็เลยพูดไปอย่างนี้ ความจริง อืม อืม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  อ่าฮะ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 ฮะอะไรอย่างนั้นเหรอเกี่ยวกับตัวตนของแวมไพร์งั้นเหรอหืม ความจริงของฉันอ๋อตัวตนอะไรอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่มันพูดอยู่ว่าตัวตนมันอะไรรูปร่างมันเหมือนแวมไพร์ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม อืมก็แค่อะไรเหรอฉันสงสัยจริงๆเลยมนุษย์ฉันคือมนุษย์ เออ ก็อย่างที่เห็นแหละฉันก็เป็นมนุษย์ได้อย่างชัดเจนใช่ไหมเลย ซันนี่เออ ฉันแหละ อืมอืม เธอดูเป็นปกติมากเลยมิสเตอร์ดีโอ้โห โอ้ โห โอ้ย เออแป๊บนึง รุนแรงอะไรเนี่ย ถูกต้องที่สุดเลยอะไรเนี่ย มันก็ดูลึกลับ เลยไม่ใช่อย่างนั้นเหรออะไรของมันเนี่ยไม่รู้ดิ แปลผิดถูกงี้ก็ขออภัยด้วยนะ ฉันไม่รู้หรอกนะทำไม แต่ว่า ในดินแดน นั้นฉันไปเยี่ยมเยือนอะไรเนี่ยแวมไพร์ อ๋อไปเยี่ยมเยือนแวมไพร์ที่ เพิ่งเกิดเหรอ เออ โอ้โหแป๊บหนึ่ง อืมโอ้โหและฉันก็ไม่สามารถรักษา พวกเขาได้นะ ส่วนใหญ่อะ และฉันก็รู้สึกได้เลยว่าพวกเขา ก็หายไปในความมืด ด้วยตัวเองหรือเปล่าหรือเปล่าโอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็ยังจริง อะไรเนี่ย ฉันโอ้ฉันแค่มนุษย์แก่ๆนะ ฉันไม่รู้โอ้ สิ่งพื้นฐาน อ๋อไม่รู้เกี่ยวกับพลังของแวมไพร์ โอ้ใช่แล้วใช่แล้ว เขาไม่รู้อะนะ มันในพวกนี้มันพูดทีไรผมแปลไม่ค่อยได้ทุกทีเลยมันพูด แล้วมันแปลยากไม่รู้สิทำไมอะ เออ มา <coughs> พูดมากกันเกินไปแล้วก็ขอจบการพูดไว้ตรงนี้นะ ก็ตอนนี้ครั้งจะเริ่มโชว์อีกครั้งหนึ่งแล้วดูเหมือนว่าทุกคน กำลังรอคอยอยู่เลยไม่ใช่เหรอ นะ ไปผ่อนคลายนะระหว่างดู ต่อเลยต่อเลย นะคลิปอาจจะไม่ยาวนะครับวันนี้เนื่องจาก เสียงแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยแต่ก็ไม่รู้เลยอยากแคสอะ <coughs> นะบอกไว้ก่อนเลย แล้วนั่นแหละตั้งแต่ผมนี่รู้สึกฮึดไงฮึดขึ้นมานะต่อไปนี้จากคลิปนี้ไปผมอาจจะลงคลิปบ่อยก็ นะก็ไม่ต้องแปลกใจนะมาโอ๊ยลองเรื่องแล้วมา และหนึ่งในพวกเราจะอะไรเนี่ย อ๋ออะไรอะไรอ๋อแล้วแวมไพร์ โอ้ยเสียง เรื่องราวของเด็กผู้หญิงจริงๆแล้วอะไร ไม่รู้นะครับมาเริ่มมาเลย นะแปลยากจิบหายเลย อะไร <laughs> กำลังครึ่งหนึ่งนะโอ้ใส่ซับเหมือนเดิมใส่ซับเหมือนเดิม ใส่ซับเหมือนเดิมนะก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วก็นั่งตัดต่อคลิปกันยาวๆนะ ปกติผม เป็นคนที่ตัดต่อคลิปไม่ได้นานมากนะเพราะผมไม่ค่อยไม่รู้จะตัดอะไรดีเกมแบบนี้นะ ก็เลย ใส่คลิป intro ไปแล้วก็ตัดบางส่วนที่เดินโง่หรืออะไร ใส่ซับลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรก็ว่าไป อย่างเงี้ย ไม่ชัดก็แก้เสียงอะไร ผมก็ว่าไปผมก็นั่นแหละ นะ ว่าไงไม่ถึงชั่วโมงหรอกเวลาผมตัดต่อคลิปไม่ถึง10นาทีเลยก็ได้ว่าอะไรบางคลิปก็ใส่ intro render จบ <coughs> แค่นี้ นะ ก็มันไม่รู้จะตัดอะไรจริงๆนะผมก็ไม่ได้ตัดต่อเก่งด้วยอ๋อ มาอะไรเนี่ยมาเริ่มอีกแล้วโอ้เมื่อไหร่มันจะไปเนี่ย และ ตัวอย่างของพวกเราก็จบแล้ว <coughs> โอ้ย ฟู อะไรนะแป๊บนึง น่าสงสารเลยไม่ใช่เหรอ เราไม่สามารถยอมรับความจริงได้ในการเปลี่ยนแปลงไปของเธอไอ้ตรงนี้ไม่รู้มันแปลว่าอะไรมันดิกในดิกไม่มี หล่อนมีความสุขแล้วอ๋อหล่อนแบบหนีจากความจริงเอ๊ะไม่อะไรเนี่ย อ๋อผิดเอาใหม่ ความโอเค ความเข้าใจผิด ที่วนเวียนอยู่ในหัวของเธอ แล้วก็ <coughs> หนีจากความจริงไป ไม่ไอ CULNG ล้างๆอะไรมันไม่มีในดิกมันก็เลยแปลไม่ได้นะ นะในเด็กแล้วก็หรือก็คือ translate นั่นเอง <laughs> ทำไมแวมไพร์ ที่เศร้าสร้อยนะ เอิ่มปั๊บปั๊บ อ๋อฮะทำไมแวม <coughs> ไพร์ถึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารอย่างนั้นเหรอ เธอถามอย่างนั้นใช่ไหมนั่นก็เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าใจความสุขได้ว่าเป็นยังไง พวกเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ พวกเขา อะไรเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ตรงประโยคนี้ต้องแปลนิดหน่อยนะรอมันขึ้นมาให้หมดก่อน นะ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ โอเคครับตรงนี้ไม่ค่อยแน่ไอ้ประโยคที่สองนี้ไม่ค่อยจะแน่ใจนะครับมา พวกเขามี <coughs> พี่น้องน่าจะเผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ แล้วก็พวกเขาต้องสูญเสีย แล้วก็อ๋อ อะไรไม่รู้นะประโยคที่สามก็มาเลยพวกเขาไม่พวกเขาตายไม่ได้และต้องใช้ชีวิต ไปตลอดกาล <coughs> โอ้ย แวมไพร์นั้นโดดเดี่ยว นี่คือ ความจริงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สิ นี่คือ และนี่คือ และนี่คือบางสิ่งที่ไม่สามารถลืมได้ ใช่แล้ว ถ้าอะไรเนี่ย <coughs> ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแค่ตัวอย่าง แต่มันก็ไม่ใช่หญิงอะไรเนี่ยเรื่องราว หญิงสาวที่ แปลกประหลาด ผู้ถูกเข้าใจผิดน่าจะประ เรื่องน่าจะประมาณนี้แหละครับโอ้ยหลุด น่าจะประมาณนี้แหละครับไอตรง Fantasy Maiden Odd Girl ไอ Odd ไอดีอะไรเมื่อกี้ดีดีดีเลยเมื่อกี้ นั่นแหละนะมันน่าจะประมาณนี้แหละลองพยายามเรียบเรียงประโยคแล้ว เอาละทุกๆคน ตอนนี้พวกเราต้องเริ่ม เรื่องราวของ เรื่องราวเรื่องราว ของนักล่าเด็กผู้ชายเฮ้ยน้องนักล่าเลยนะ เฮ้ยกระดกลิ้นทำไมเนี่ย ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง เขารู้สึก อะไรอ๋อเขา มันจะโอ้ยเออ มันจะซ่อนตัวอยู่ใน ตู้ เสื้อผ้า ระวังโดนบูกี้แมนงับหัวนะไม่ใช่ จุจุจุ เพลง จี้ ดูนี่สิฉันสูงขึ้นอีกแล้วโอ้อะไรเนี่ยเอาฉันเติบโตขึ้นอีกแล้ว เติบโตขึ้นแล้วฉันกะและก็กลายเป็นคน แข็งที่แข็งแกร่งเยือกเย็นแล้วก็เป็นนักล่าที่ สุดๆไปเลยแหละ จุดจุด เข้าใจแล้ว ใช่แล้วเย้ และ เข้า เข้าใจใช่ไหมเออเติบโตขึ้น กลายเป็นคนแข็งแกร่ง และ ฉันจะปกป้องเธออย่างแน่นอนอะไรของมัน อ๋อเฮ้ย ฮะหมายความว่ายังไงพ่อฉันไม่เห็นจะ รู้เรื่องเลยเรื่องที่กำลังพูดเนี่ยอ๋อนี่คือพ่อ Ber เสีย ฮะ ฉันกำลังพูด ถึงเรื่องอะไรสัม เออแป๊บนึงแป๊บนึง แซมปีแปลว่าอะไรวะ พื้นฐานใช่ไหมนั่นใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ป่ะแปลว่าพื้นฐานใช่ไหมง่ายๆอ๋อ เรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะพวกเรารู้ดีเนี่ยแองจี้ เป็นหมาป่าหมาป่า นะอันตรายมากๆเลย เป็นศัตรูที่ร้ายกาจเป็นศัตรูของหมู่บ้านเรา แล้วแองจี้ต้องถูกลงโทษ ฮะ นั่นหมายถึงการประหารนะ <coughs> เป็นไปไม่ได้ เป็นไป มันเป็นไป ไม่มันไม่มีทางที่เป็นไปได้ พูดอะไรพูดบ้าอะไรอยู่เนี่ย อืม อืม เอ้ยแป๊บนึง ฮะ ฉันจะ ฉันจะยอมให้เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ เออ มันเริ่มไปเรียบร้อยแล้วล่ะจะเอ้ยจะอะไร จะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ไงมันเริ่มขึ้นไปเรียบร้อยแล้วแหละ นะการจับตัวของแอง ล่าแองจี้นะ เธอมันก็แค่มือใหม่นะนักล่ามือใหม่ได้โปรดเถอะทำตามที่บอกที ทำไมแองจี้ต้องถูกฆ่าด้วยล่ะ และ อืมอะไรเนี่ย เออ แป๊บนึง ทำไมแองจี้ต้องถูกฆ่าด้วยล่ะและ ต้องถูกฆ่าด้วยหมู่บ้านเนี่ยนะ โดยชาวบ้านเนี่ยนะ มันน่ากลัวสุดๆเลย ไม่รู้จะไปพรุ่งนี้10 โมงเช้าพวกเราจะ อะไรเริ่มเหรอ อืม ฟังฉันทีเถอะได้เพื่อฉัน ฉัน บางเออนะเบอร์ก็ เออ ถึงเธอจะพูดมา เออ อ๋อ อ๋อเรื่องที่เธอพูดมา อ๋อมันไม่ถูกเหรอ แต่ว่าฉันก็เก็บไปคิดนะ แต่ว่าฉัน ว่าไปนอนตอนนี้ไปนอนซะเอออะไรก็ตามเถอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรสักอย่างบาบาบา เมื่อกี้ก็แปลไม่ค่อยจะถูกจุดๆเอ้ยบ้าเฮ้ย ไม่ยอมฟังที่พูดเลย <coughs> โอ้ย โอเคไม่เป็นไร ถ้า จะทำอย่างนั้นอ๋อฉันมีไอเดียแล้วแหละ โอ้โห อ๋อ อ๋อบ้านลับในป่าลึก เออ ที่พวกเราเคยใช้ในอดีตเคยอยู่ในอดีตอ๋อ ที่แบบวิ่งหนี ชอบไปซ่อนในนั้น อ๋อจะเอาเอ็งจีไปซ่อนเวลา ชอบไปซ่อนเวลาถูกพ่อกับแม่ว่าเออ ถ้าพวกเราไปถ้าฉันไปที่นั่น เอ็งจีก็จะไม่ถูกประหาร สกัดฉันจะจัดการทั้งหมดเอง อ๋อเอาเอ็งจีไปซ่อนอุ๊ยทำไมมุ้งมิงจังฉากโอเค โอเคครับ ต่อ ถึง save ถึงไฟนะโอเคครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็สั้นๆมันก็ไม่สั้นนะ โอเคนะก็ พอก่อนแล้วกันนะ เจอกัน part หน้าละไปละบ๊ายบาย